รายการค้าวันที่ สิบหก มกราคม นำฝากเช็คเข้าบัญชีออมทรัพย์สำหรับเช็คที่ถึงกำหนดนำเข้าวันที่ สิบห้า มกราคม ซึ่งเป็นวันหยุด จึงนำเข้าในวันทำการถัดไป เป็นเช็คของบริษัท เอส เอ็ม อี จำกัด เลขที่ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยอดเงิน ห้าพัน บาท และเช็คเลขที่ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ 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 สาม ยอดเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เช็คธนาคารกรุงไทย สาขาระยอง ทางบริษัทจึงถูกหักค่าธรรมเนียมเช็คต่างจังหวัด ฉบับละ สามสิบ บาท เมื่อเราเข้ามาที่หน้าระบบนะคะ ให้เลือกระบบเช็ค และเงินฝากธนาคารค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ Workflow ได้เลยค่ะ เลือกใบนำฝากนะคะ สมุดเงินฝากธนาคาร ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกบัญชีออมทรัพย์นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่จะเป็นวันที่ สิบหก เดือนหนึ่ง ห้าแปด ค่ะ เลขที่นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ หมายเหตุ ให้เราใส่นำฝากเช็คนะคะ ขออภัยค่ะ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลขที่เช็คเราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter ได้เลยค่ะ ให้เราเลือกทั้งสองรายการเลยนะคะ กดเลือกค่ะ ในที่นี้จะมีค่าธรรมเนียมต่างจังหวัดนะคะ ธนาคารละ สามสิบ บาทค่ะ เราก็จะได้ยอดรวมเท่ากับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ค่าธรรมเนียม หกสิบ บาทนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เราก็จะได้ ระบบก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตเงินฝากออมทรัพย์ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เครดิตเช็ครับรอนำฝาก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร หกสิบ บาท เครดิตเงินฝากออมทรัพย์ หกสิบ บาท กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ